อินทรศักดิศจี ราชินีที่ถูกปลด สมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิศจี พระบรมราชินีเนี่ยทรงเป็นพระราชินีในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หกนะครับ และก็ทรงดำรงพระอิสริยยศสมเด็จพระบรมราชินีอยู่ได้เพียงแค่สองปีครับ ก่อนที่จะมีเหตุการณ์ที่ทำให้รัชกาลที่หกทรงลดพระอิสริยยศลงครับ นับเป็นเหตุการณ์ลดพระอิสริยยศของฝ่ายในครั้งสำคัญในแผ่นดินรัตนโกสินทร์นะครับ และก็เป็นครั้งสุดท้ายในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ครับ พระนามของสมเด็จพระราชินีพระองค์นี้เนี่ยผมเข้าใจว่าอาจจะไม่เป็นที่รู้จักกันในวงกว้างนักนะครับ ถึงแม้จะได้ยินพระนามก็อาจจะไม่รู้จักประวัติความเป็นมาของพระองค์ท่านมากเท่าไหร่ละครับ และที่สำคัญนะครับก็คืออะไรที่ทำให้สมเด็จพระราชินีในรัชกาลที่หกพระองค์นี้ต้องถูกลดพระราชอิสริยยศครับ ปลดออกจากตำแหน่งสูงสุด ซึ่งเป็นตำแหน่งที่รองจากพระมหากษัตริย์เลยนะครับ วันนี้ผมจะเอารายละเอียดของพระองค์ท่านมาเล่าสู่กันฟังกับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่คนติดเล่านะครับ เรื่องเล่าจากเรื่องราวต่างๆที่ผมปิงปองนะครับ เอามาเล่าสู่กันฟังกับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเป็นประจำทาง YouTube Channel ของคนติดเล่า Podcast และก็ Facebook และ TikTok ในชื่อคนติดเล่านะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนทาง YouTube ด้วยนะครับ ชมคลิปแล้วถ้าจะกรุณากดไลค์ในแต่ละคลิปด้วย จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งทีเดียวครับ คุณผู้ฟังครับ สมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิศจีเนี่ยทรงมีพระนามเดิมว่าประไพนะครับ เป็นธิดาของเจ้าพระยาสุธรรมมนตรีครับ หรือว่าคุณปลื้มสุจริตกุลครับ ซึ่งเกิดแก่ท่านผู้หญิงสุธรรมมนตรีนะครับ หรือว่าคุณกิมไลสุจริตกุลครับ ท่านเกิดเมื่อวันอังคารที่ สิบ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า นะครับ ที่บ้านคลองด่าน ที่อำเภอภาษีเจริญ จังหวัดธนบุรีณขณะนั้นนะครับ ซึ่งเป็นบ้านของปู่ครับ ปู่ท่านคือพระยาราชภักดีครับ หรือว่าโคสุจริตกุลครับ พระยาราชภักดีเนี่ยเป็นพระอนุชาคือเป็นน้องในสมเด็จพระปิยมาวดีศรีพัชรินทรมาตานะครับ ก็คือพระอัยกาฝ่ายสมเด็จพระบรมราชชนนีในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ ก็คือสมเด็จพระปิยมาวดีศรีพัชรินทรมาตาเนี่ยเป็นยายของรัชกาลที่หกครับ ดังนั้นพญาราชภักดีรวมทั้งบุตรหลานเนี่ยก็จึงมีความเกี่ยวข้องกับราชวงศ์จักรีนะครับ ในฐานะราชินิกูลที่ใกล้ชิดครับ คุณประภัยเนี่ยเกิดมาเป็นเด็กรูปร่างเล็กและก็บอบบางนะครับ เป็นคนร่าเริงครับ และก็มีผู้ทำนายเอาไว้ว่าลักษณะเนี่ยจะมีบุญครับ จนพี่น้องเนี่ยรู้กันดีว่าหากจะขออนุญาตไปเที่ยวงานหรือว่าต้องการของกินของเล่นอะไรเนี่ยอ้างชื่อคุณประภัยเนี่ยก็จะได้ดังประสงค์ทุกครั้งไปนั่นแหละครับ เมื่อคุณประภัยอายุครบแปดขวบครับก็จึงได้เข้าไปเป็นนักเรียนประจำอยู่ที่โรงเรียนราชินีนะครับตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ครับจนสำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมครับ ระหว่างศึกษานั้นคุณประภัยเนี่ยสอบวิชาภาษาไทยภาษาอังกฤษดนตรีการฝีมือและก็กีฬาครับ คุณประภัยเนี่ยชอบการกีฬามากกว่าวิชาการนะครับแต่ก็สอบได้คะแนนดีทุกครั้งนะครับ ต่อมาปู่ของท่านคือพญาราชภักดีเนี่ยถึงแก่อนิจกรรมครับเจ้าพระยาสุธรรมมนตรีคือบิดาท่านเนี่ยก็จึงได้ย้ายไปปลูกบ้านใหม่ที่ประตูน้ำภาษีเจริญนะครับห่างจากบ้านคลองด่านไปไม่มากนักล่ะครับและเมื่อคุณประภัยสำเร็จการศึกษาแล้วเนี่ยบิดาของท่านก็นำคุณประภัยเนี่ยเข้าถวายตัวรับราชการฝ่ายในครับ คุณประภัยเนี่ยสนใจการขับร้องอยู่มากครับโดยเป็นต้นเสียงเนี่ยร่วมกับคุณเปรื่องสุจริตกุลผู้เป็นพี่สาวครับคุณเปรื่องเนี่ยต่อมาเป็นพระสุจริตสุดานะครับและก็ได้รับโอกาสเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้มีการแสดงโขนสมัครเล่นครับเรื่องรามเกียรติ์ตอนนางลอยครับ นอกจากนี้คุณประภัยยังแสดงเป็นอินทิราดุลยวัฒน์นะครับนางเอกของพระราชนิพนธ์ละครพูดในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับเรื่องเสือเฒ่าครับ ในเวลาต่อมาเนี่ยเจ้าคุณพระประยุรวงศ์นะครับหรือว่าเจ้าคุณจอมมารดาแพรแม่แพรของรัชกาลที่ห้านะครับมีความประสงค์ครับที่จะถวายตัวหญิงนักเรียนนอกจากสกุลบุญนาคนะครับให้เป็นบาทบริจาริกาบ้างครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติยศแก่คุณเปลืองสุจริตกุลนะครับหรือว่าพระสุจริตสุดาซึ่งเป็นพี่สาวของคุณประภัยครับซึ่งตอนนั้นเป็นพระสนมเอกในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ก็ได้กราบทูลว่าจะถวายน้องๆของตนเองแทนครับด้วยเหตุนี้คุณพระสุจริตสุดาจึงให้คุณประภัยเนี่ยไปถวายการรับใช้รัชกาลที่หกอยู่บ่อยๆครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อรัชกาลที่หกทรงมั่นกับหม่อมเจ้าวันวิมลวรวรรณนะครับแล้วก็โปรดสถาปนาเป็นพระวรกัญญาประธานพระองค์เจ้าวรภาเทวีก็จึงทำให้เกิดฝ่ายในขึ้นเป็นครั้งแรกในรัชกาลนะครับพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงเลือกหาแต่ผู้มีตระกูลแล้วก็พระญาติวงศ์ให้เข้าไปอยู่ด้วยครับเช่นคุณหญิงภูบาลบันเทิงครับหรือว่าคุณตระกูลอมาตยกุลนะครับเป็น Lady in Waiting ครับนางสนองพระโอษฐ์นั่นเองครับ มีหม่อมหลวงป้องมาลากุลครับเป็น Lady Bed Chamber นะครับหรือว่าเป็นต้นพระตำหนักต้นห้องนั่นเองล่ะครับ แล้วก็มีแม่เปลืองกับแม่ประภัยสุจริตกุลสองคนพี่น้องเนี่ยเป็น Maid of Honor ครับเป็นนางพระกำนัลครับ นั่นจึงนับว่าเป็นครั้งแรกครับที่ราชสำนักของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกเนี่ยเริ่มมีฝ่ายในตามแบบราชสำนักที่เคยมีมานะครับแล้วก็ตามแบบราชสำนักของชาติต่างๆในยุโรปด้วยครับ ในช่วงเวลาที่รัชกาลที่หกท่านทรงมั่นกับพระวรกัญญาประธานพระองค์เจ้าวรภาเทวีนะครับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าครับให้จัดพระตำหนักจิตรลดาระโหฐานนะครับเป็นที่ประทับของพระคุมั่นครับและต่อมาเนี่ยเมื่อรัชกาลที่หกท่านทรงมั่นอีกนะครับกับพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าลักษมีลาวัณก็ได้โปรดเกล้าพระราชทานพระตำหนักจิตรลดาองค์เดิมนะครับที่มุมลานพระราชวังดุสิตใกล้ๆวังปารุสกวันนะครับให้เป็นที่ประทับครับ แต่ว่าพระคุมั่นทั้งสองพระองค์เนี่ยก็เป็นได้แค่พระคุมั่นเท่านั้นครับก่อนที่จะทรงถอนมั่นกับพระคุมั่นคนแรกก็คือพระวรกัญญาประธานพระองค์เจ้าวรภาเทวีนั่นแหละครับ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้จัดพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสนะครับกับคุณประภัยสุจริตกุลครับเมื่อวันที่สิบสองมกราคมสองพันสี่ร้อยหกสิบห้านะครับ โปรดให้ท้าวพันธสานุรักษ์นะครับหรือว่าเจ้าจอมเพิ่มในรัชกาลที่ห้าเนี่ยหัวหน้าคลังฝ่ายในเนี่ยนำเงินไปพระราชทานตามพระราชประเพณีเป็นเงิน สี่พัน บาทครับ และก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้คุณประภัยสุจริตกุล ดำรงตำแหน่งพระสนมเอกครับมีราชทินานามว่าพระอินทราณีครับ โดยอินทราณีเนี่ยเป็นพระนามของพระชายาพระองค์หนึ่งของพระอินทร์นะครับและทรงให้พำนักอยู่ร่วมกับพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าลักษมีลาวัณพระคู่มั่นในพระราชวังพญาไทครับซึ่งรัชกาลที่หกท่านมีพระราชวินิจฉัยว่าจะได้ทรงทำการราชาภิเษกสมรสกับพระองค์เจ้าลักษมีลาวัณในภายหน้าต่อไปนั่นแหละครับ ถึงตรงนี้คุณผู้ฟังคงพอนึกภาพออกนะครับว่าฝ่ายในในสมัยรัชกาลที่หกก็เริ่มต้นขึ้นในช่วงนั้นครับก็คือลักษณะที่ท่านเคยตั้งใจจะมีผัวเดียวเมียเดียวก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้วล่ะครับเพราะว่าเริ่มต้นที่จะมีฝ่ายในหลายคนแล้วในยุคสมัยนั้นนะครับซึ่งตอนนั้นก็มีพระองค์เจ้าลักษมีลาวัณเป็นพระคู่มั่นนะครับรวมถึงคุณเปลืองสุจริตกุลหรือพระสุจริตสุดานะครับซึ่งเป็นพี่สาวของคุณประภัยและก็คุณประภัยครับหรือว่าพระอินทราณีนั่นเองครับ นั่นก็เลยอยู่ในพระราชวังพญาไทเป็นสามนางเลยครับ งานทุกงานในเวลานั้นเนี่ยพระองค์เจ้าลักษมีลาวัณเนี่ยจะเป็นผู้นำครับและก็นั่งคู่กันในหลวงครับ มีพระสุจริตสุดากับพระอินทราณีพี่น้องนะครับเป็นผู้เดินตามอย่างธรรมเนียมโบราณเลยครับแต่ว่าพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงมีพระนิสัยที่ชอบมีเมียคนเดียวครับท่านตั้งใจไว้ตั้งนานแล้วแบบนั้นนะครับท่านก็เลยไม่โปรดที่จะอยู่พร้อมๆกันหลายคนครับ แม้จะถวายการฝึกหัดท่านยังไงเนี่ยท่านก็ย้ายที่ประทับไปอยู่เสียแต่เพียงลำพังคนเดียวครับที่พระปฐมเจดีย์เนี่ยท่านเสด็จไปประทับกับพระอินทราณีที่พระตำหนักย่าเหลมารีนะครับปล่อยให้พระองค์ลักษมีลาวัณกับพระสุจริตสุดาเนี่ยอยู่บนพระที่นั่งใหญ่ครับท่านก็ย้ายเรื่อยๆไปครับจนลงท้ายพระองค์ลักษมีก็เท่ากับถูกลอยนั่นเองครับก็เลยต้องเข้าไปอยู่ซะที่ตำหนักหนึ่งในพระราชวังสวนดุสิตครับ ในระหว่างที่ประทับอยู่ที่พระราชวังพญาไทเนี่ยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงประทับทางฝ่ายหน้าที่พระที่นั่งไวยกูลเทพยสถานนะครับส่วนสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิศจีพระบรมราชินีเนี่ยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ประทับที่พระที่นั่งพิมานจักรีครับซึ่งจัดเป็นพระราชฐานฝ่ายในของพระราชวังพญาไทครับ ในช่วงบ่ายเนี่ยล้นเกล้ารัชกาลที่หกเนี่ยจะต้องเสด็จมารับสมเด็จเนี่ยออกไปเสวยทางฝ่ายหน้าครับห้องเสวยเนี่ยอยู่ชั้นล่างของพระที่นั่งพิมานจักรีนะครับพร้อมกับข้าราชบริพารของพระองค์ท่านครับมีพวกมหาดเล็กและก็นายเวรเนี่ยเชิญและก็ตั้งเครื่องแบบฝรั่งครับ ในเวลาต่อมาครับพระอินทราณีเนี่ยทรงตั้งครรภ์ครับพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าสถาปนาพระอินทราณีเนี่ยขึ้นดำรงพระยศเจ้านายในตำแหน่งพระมเหสีพระองค์หนึ่งเลยนะครับที่พระวรราชชายาเธอพระอินทรศักดิศจีครับเมื่อวันที่สิบมิถุนายนสองพันสี่ร้อยหกสิบห้านะครับซึ่งนับว่าเป็นสามัญชนคนแรกเลยนะครับที่ได้รับการสถาปนาให้ดำรงพระอิสริยยศในตำแหน่งพระมเหสีเทวีในสมัยรัตนโกสินทร์เลยครับเป็นคนแรกเลย พร้อมกับได้พระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าชั้นที่หนึ่งนะครับหรือว่าปฐมจุลจอมเกล้าอันเป็นตราชั้นสูงสุดสำหรับฝ่ายในเนี่ยแก่พระวรราชชายาเธอในโอกาสนี้ด้วยครับ และต่อมาเนี่ยพระวรราชชายาเธอพระอินทรศักดิศจีเนี่ยได้รับการสถาปนาขึ้นอีกครับเป็นสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิศจีพระบรมราชินีครับ ในตำแหน่งสมเด็จพระอัครมเหสีนะครับเมื่อวันที่หนึ่งมกราคมสองพันสี่ร้อยหกสิบหกครับ และในวันที่สิบสามมกราคมปีเดียวกันเนี่ยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานยศนายพันโทหญิงและก็แต่งตั้งเป็นผู้บังคับการพิเศษกองพันที่สองกรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์นะครับและก็กองพันที่สองกรมทหารราบที่สิบเอ็ดรักษาพระองค์แก่สมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิศจีพระบรมราชินีครับซึ่งนั่นนับว่าเป็นสตรีไทยคนแรกนะครับที่ได้รับพระราชทานยศทางทหารครับซึ่งในการนี้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและก็สมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิศจีพระบรมราชินีเนี่ยได้เสด็จไปทอดพระเนตรละครพระราชนิพนธ์เรื่องผิดวินัยนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบสามมีนาคมปีเดียวกันนั่นแหละครับซึ่งเป็นการแสดงถวายของนายทหารกรมมหาดเล็กรักษาพระองค์ครับเพื่อเฉลิมพระเกียรติในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิศจีพระบรมราชินีเนี่ยทรงรับตำแหน่งผู้บังคับการพิเศษนั่นแหละครับ และเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ ยี่สิบเอ็ด พรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิศจีพระบรมราชินีวันที่สิบมิถุนายนสองพัน สี่ร้อยหกสิบหก ก็ได้ทรงพระราชนิพนธ์โคลงนะครับ อำนวยพรพระราชทานแก่สมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิศจี พระบรมราชินีนะครับ ปรากฏอยู่ในพระราชนิพนธ์เรื่องลิลิตนารายณ์สิบปางครับ รัชกาลที่หกเนี่ยท่านทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานที่ดิน แปดสิบเก้า ไร่นะครับ ด้านหน้าเนี่ยติดกับถนนเพชรเกษมครับ ตรงข้ามกับวัดพระประโทนนะครับ ในจังหวัดนครปฐม แก่สมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิศจี พระบรมราชินีครับ และก็พระราชทานนามที่ดินแห่งนี้ว่าสวนราชฤดีครับ และก็โปรดเกล้าให้สร้างพระตำหนักเป็นเรือนไม้ปั้นหยาสองชั้นนะครับ ทำด้วยไม้สักครับ แก่สมเด็จพระราชินีอีกด้วยครับ พร้อมกันนั้นก็ได้โปรดเกล้าให้สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าจุฑาทุตราดิลก กรมขุนเพชรบูรณ์อินทราชัยเนี่ยเป็นผู้อำนวยการนะครับ ดูแลให้โรงเรียนเพาะช่างเนี่ยสร้างเครื่องเรือนสีขาวลายทองแบบหลุยส์นะครับ ขึ้นเป็นชุดแรกครับ เพื่อใช้ตกแต่งภายในทั่วทั้งพระตำหนักราชฤดีครับ และก็เพื่อเป็นการฝึกฝนช่างไม้ไทยตามพระราชประสงค์ให้สามารถสร้างเครื่องแต่งเรือนแบบหลุยส์ซึ่งเป็นที่นิยมในขณะนั้นนะครับ ทดแทนการสั่งซื้อจากต่างประเทศครับ และเครื่องเรือนชุดนี้สมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิศจีเนี่ยทรงใช้เป็นประจำตลอดพระชนชีพของพระองค์เลยครับ และหลังจากนั้นพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิศจีพระบรมราชินีเนี่ยก็ทรงประกอบพระราชพิธีเสด็จขึ้นพระตำหนักก็เหมือนขึ้นบ้านใหม่นะครับ ในวันที่ เก้า มีนาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ครับ แต่ในการทรงพระครรภ์ของสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิศจีพระบรมราชินีเนี่ยพระองค์เนี่ยตกพระโลหิตก่อนที่จะมีพระประสูติการถึงสามครั้งเลยนะครับ เนื่องจากพระองค์เนี่ยตามเสด็จพระราชสวามีตลอดไม่ได้หยุดเลยครับ จึงทำให้ตกครับ ทรงตกพระโลหิตครั้งแรกในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ครับ แต่ว่าต่อมาก็ทรงพระครรภ์และก็มีพระประสูติการก่อนกำหนดประมาณหกเดือนนะครับ บนพระที่นั่งพิมานจักรีครับ ในพระราชวังพญาไทเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ครับ ซึ่งเป็นพระราชโอรสด้วยนะครับ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทอดพระเนตรเห็นแล้วก็ถึงกับน้ำพระเนตรไหลครับ แต่กระนั้นก็ยังทรงมีพระเมตตาต่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับ ทรงอ่านหนังสือพระราชทาน แล้วก็ทรงประคองและก็ดูแลอย่างดีทีเดียวครับ คราวนั้นเนี่ยสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษายิกาเจ้า ในขณะยังดำรงพระยศเป็นสมเด็จพระมาตุจฉาเจ้าสว่างวัฒนา พระบรมราชเทวีเนี่ยได้ทรงมีพระราชหัตถเลขาครับ มาปลอบสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิศจี พระบรมราชินี ไม่ให้ทรงโศกเศร้าในการตกพระโลหิตครับ เพราะอย่างไรเสียในวันหน้าเนี่ยก็ยังทรงมีโอกาสที่จะทรงพระครรภ์ได้อีกนะครับ หลังจากนั้นก็ปรากฏว่าทรงพระครรภ์อีกครับ และก็ตกพระโลหิตอีกครั้งเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สอง พันสี่ร้อยหกสิบแปด นะครับ ระหว่างที่แปรพระราชฐานอยู่ที่พระที่นั่งสมุทรพิมานในพระราชนิเวศมฤคทายวันที่เพชรบุรีครับ สมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิศจีพระบรมราชินีเนี่ยทรงชุบเลี้ยงเด็กๆเอาไว้หลายคนนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นพระญาติในสกุลสุจริตกุลครับ มีคนหนึ่งที่เป็นเด็กกำพร้าทั้งบิดาและก็มารดาครับ ได้ทรงชุบเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กชายคนนั้นอายุสามขวบครับ ตรัสเรียกว่าลูกบัวครับมาตลอดพระชนชีพ ต่อมาเด็กชายบัวเนี่ยได้รับพระราชทานนามสกุลจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวว่าสจิเสวีนะครับ ซึ่งมีความหมายว่าเป็นข้าราชบริพารของสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิศจีนั่นเองครับ และเมื่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโปรดเกล้าแต่งตั้งคณะกรรมการเพื่อดูแลปกครองวชิรพยาบาลเมื่อ สองพันสี่ร้อยหกสิบหก เนี่ยก็ทรงโปรดเกล้าให้สมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิศจีเนี่ยดำรงตำแหน่งสภานายิกาของวชิรพยาบาลนะครับ ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิศจีเนี่ยก็ทรงเอาพระทัยใส่ในกิจการของวชิรพยาบาลเป็นอย่างดีครับ ทั้งยังทรงพระราชทานเงินบำรุงวชิรพยาบาลในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาด้วยครับ ทรงประทานทุนการศึกษาให้นักเรียนโรงเรียนราชินีนะครับ โรงเรียนราชินีบูรณะ ทรงเริ่มพระราชทานเงินทุน สามพัน บาทแก่โรงเรียนราชินีเป็นครั้งแรกเมื่อ ยี่สิบหก มกราคม สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ครับ แล้วก็พระราชทานเนื่องในวันประสูติเรื่อยมาเลยครับ สมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิศจีเนี่ยทรงโปรดกีฬานะครับ พระองค์ทรงก่อตั้งทีมฟุตบอลหญิงทีมแรกของประเทศไทยเลยนะครับ และก็ทรงฝึกนักเรียนหญิงเนี่ยส่งไปแข่งขันต่างประเทศครับ เช่นนางสาวสงวนสุจริตกุลนะครับ นักกีฬาแบดมินตันระดับชาติ เรียกได้ว่าทรงบุกเบิกการกีฬาสำหรับสตรีในประเทศไทยเนี่ยแหละครับ สำหรับการฝึกนักกีฬาของพระองค์เนี่ยทรงควบคุมด้วยพระองค์เองเลยนะครับ นางสาวสงวนสุจริตกุลเนี่ยกลับจากโรงเรียนเนี่ยก็จะต้องวิ่งให้ครบจำนวนรอบที่ท่านกำหนดครับ โดยสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิศจีเนี่ยจะประทับทอดพระเนตรด้วยพระองค์เองครับ นอกจากนี้ก็ยังโปรดให้ข้าหลวงหัดกีฬาหลายประเภทนะครับ เช่นขี่ม้า จักรยาน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งฟุตบอลครับ แต่ต่อมาครับ ในปลายรัชกาลเนี่ยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยได้มีพระบรมราชโองการว่าด้วยการออกพระนามครับ โดยโปรดให้ออกพระนามว่าสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิศจี พระวรราชชายาแทนครับ เมื่อ สิบห้า กันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด และก็โปรดให้สมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิศจีเนี่ยเสด็จไปประทับอย่างพระที่นั่งวิมานเมฆในพระราชวังดุสิตครับ นี่เป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวครับ เพราะว่าการออกพระนามใหม่เนี่ยเป็นการลดพระอิสริยยศของพระองค์ท่านลงเหลือแค่พระวรราชชายานะครับ ไม่ใช่พระบรมราชินีแล้วนะครับ แล้วก็ให้ออกจากพระราชวังพญาไทไปพำนักในพระราชวังดุสิตนั่นแหละครับ มีสาเหตุที่ทรงถูกลดพระอิสริยยศจากพระบรมราชินีมาเป็นพระวรราชชายาหลายประการทีเดียวครับ แต่เหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์สำคัญอาจจะเกิดขึ้นเมื่อคราวที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงซ้อมละครเรื่องพระร่วงครับ ครั้งนั้นเนี่ยในบทบาทการแสดงเนี่ยต้องมีการแตะเนื้อต้องตัวกันระหว่างนายมั่น ซึ่งแสดงโดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ กับสาวใช้ของนางจันซึ่งแสดงโดยคุณเครือแก้วอภัยวงศ์ครับ ภาพนั้นคงไม่สบพระทัยของสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิศจีนะครับ จึงทรงกระทืบพระบาทครับ และก็โปรดให้ข้าหลวงของพระองค์เนี่ยโห่ฮา และใช้เท้าตบพื้นพระที่นั่งครับ แสดงให้เห็นว่าพระองค์ไม่ทรงพอพระทัยครับ ครั้งนั้นเนี่ยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงยุติการซ้อมเลยนะครับ แล้วก็เสด็จขึ้นไปในทันทีครับ ตอนนั้นเนี่ยสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิศจีเนี่ยมีพระชันษา ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นแหละครับ ก็เป็นธรรมดาเหมือนกันนะครับ ที่จะมีพระอาการหึงหวงต่างๆครับ และหลายครั้งก็ไม่ทรงสามารถเก็บกลั้นพระอารมณ์ได้ครับ หลายกรณีก็เช่น ทรงขอพระบรมราชานุญาตกลับพระนครก่อน เวลาเสด็จประพาสที่ต่างจังหวัดนะครับ ทำให้ต้องตระเตรียมเรือพระที่นั่งอย่างฉุกละหุกเลยครับ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยมีพระราชกระแสรับสั่งให้คุณสุวัฒนา ซึ่งต่อมาก็เป็นสมเด็จพระนางเจ้าสุวัฒนานะครับ กราบพระบาทสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิศจีเนี่ยพระองค์ก็ทรงชักพระบาทหลบครับ แล้วก็เบือนพระพักตร์ไม่ยอมรับนะครับ เหตุเหล่านี้ก็เป็นเหตุให้พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกไม่ทรงพอพระทัยครับ จริงๆเรื่องนี้ก็เคยมีบทเรียนมาแล้วนะครับ ตั้งแต่ครั้งที่พระวรกัญญาประธาน พระองค์เจ้าวรภาเทวี ซึ่งเป็นอดีตพระคู่มั่นเนี่ยก็ยังมีพระบรมราชโองการให้ถอนมั่นได้นะครับ ตั้งแต่ สิบห้า มีนาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ครับ และก็โปรดให้ออกพระนามว่าพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าวรภาเทวีเท่านั้นแหละครับ เรื่องราวคราวนั้นเนี่ยก็คือเมื่อพระวรกัญญาประธานเสด็จมาถึงพระราชวังพญาไทครับ มหาดเล็กคนหนึ่งครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นคนสนิทของพระองค์ท่านเนี่ยแหละ เดินเข้าไปเฝ้าเพื่อจะรับพระหัตถ์ตามธรรมเนียมตะวันตกครับ แต่พระวรกัญญาประธานเนี่ยไม่ทรงยินยอมครับ ชักมือหลบแล้วก็คงชักสีหน้าด้วยละครับ เมื่อเรื่องไปถึงพระกันพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะก็กลายเป็นว่าทรงสะบัดมือและก็แสดงพระกริยาดูถูกมหาดเล็กคนนั้นครับทำให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงกริ้วมาก และก็เป็นสาเหตุของการถอดถอนมั่นในครั้งนั้นครับ และมาถึงครั้งนี้ท่านก็ถอดราชอิสริยยศของสมเด็จพระบรมราชินีลงอีกครั้งด้วยความไม่พอพระทัยในตัวของสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิศจีครับ มีปรากฏในพระราชพินัยกรรมเลยนะครับ เรื่องการสืบพระราชสันตติวงศ์และตั้งพระบรมอัฐิครับ เป็นพระราชพินัยกรรมฉบับที่บันทึกประจำวันลงวันที่ แปด กันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ก็ในปลายแผ่นดินรัชกาลที่หกนะครับ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงให้เหตุผลว่าสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิศจีเนี่ยทรงทำให้พระองค์เนี่ยไม่สบายพระทัยอยู่เป็นนิจครับ ในพระราชพินัยกรรมเนี่ยปรากฏข้อความเป็นพระบรมราชโองการ มีความที่น่าสนใจมากเลยครับ บอกว่า ต่อไปในภายหน้าก็คงมีเหตุเรื่องตั้งพระบรมอัฐิ คือจะเอาองค์ใดขึ้นมาตั้งคู่กับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอสั่งเด็ดขาดไว้เสียบัดนี้ ห้ามมิให้เอาพระอัฐิสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิศจีขึ้นมาตั้งเคียงข้าพเจ้าเป็นอันขาด เพราะตั้งแต่ได้มาเป็นเมียข้าพเจ้าก็ได้บำรุงบำเรอน้ำใจข้าพเจ้าเพียงหนึ่งเดือนเท่านั้น ต่อแต่นั้นมาเอาแต่ความร้อนใจหรือรำคาญมาสู่ข้าพเจ้าอยู่เป็นเนืองนิด และต่อมาครับ เมื่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด เนี่ย สมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิศจีพระวรราชชายาก็ทรงย้ายไปประทับยังพระตำหนักสวนนกไม้พระราชวังดุสิตครับ ต่อมาก็จึงทรงย้ายไปประทับที่บริเวณบ้านของเจ้าพระยาสุธรรมมนตรีพระบิดานะครับ เมื่อสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิศจีเสด็จมาประทับเป็นการถาวรแล้วเนี่ยเจ้าพระยาสุธรรมมนตรีจึงกั้นบริเวณที่ดินว่างเปล่าด้านหลังของบ้านนะครับซึ่งเป็นที่กว้างขวางให้เป็นที่ประทับครับแล้วก็ให้สร้างพระตำหนักสไตล์ยุโรปงดงามเป็นพระตำหนักที่ประทับครับโดยมีทางเชื่อมต่อกับตึกใหญ่ของเจ้าพระยาสุธรรมมนตรีไว้ด้วยครับ ต่อมาวังแห่งนี้มีชื่อว่าวังริมคลองภาษีเจริญนะครับหรือว่าวังประตูน้ำครับ สมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิศจีได้มาประทับอยู่ณวังริมคลองภาษีเจริญเนี้ยโดยตลอดครับท่ามกลางพระประยุรญาตอย่างอบอุ่นต่อมาอีกกว่า สี่สิบ ปีเลยครับ นอกจากนี้พระองค์ยังคงมีสายสัมพันธ์กับพระบรมวงศานุวงศ์พระองค์อื่นๆในสมัยรัชกาลที่เจ็ดนะครับเมื่อพระองค์ยังประทับอยู่ภายในสวนดุสิตเนี่ยพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีเนี่ยมักจะโปรดให้สมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีก็คือลูกสาวของรัชกาลที่หกนะครับ ได้ทรงไปเยี่ยมสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิศจีอยู่เสมอครับสมเด็จเจ้าฟ้าเนี่ยทรงออกพระนามสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิศจีว่าแม่อินครับ ครั้นสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตน์และพระราชชนนีเนี่ยเสด็จไปประทับที่อังกฤษ ก็ไม่ได้ทรงติดต่อกันอีกนะครับจนกระทั่งนิวัตประเทศไทยแล้วในปี สองพันห้าร้อยสอง ครับสมเด็จเจ้าฟ้าและพระนางเจ้าสุวัฒนาเนี่ยก็โปรดให้ผู้แทนพระองค์เนี่ยเชิญของขวัญมาพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิศจีในวันคล้ายวันประสูติเป็นประจำทุกปีครับ และสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิศจีก็ทรงปฏิบัติเช่นเดียวกันในวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดานะครับและก็สมเด็จพระนางเจ้าสุวัฒนา ก็คือให้ผู้แทนพระองค์เชิญของขวัญไปถวายที่วังรื่นฤดีนะครับแต่ก็ไม่ได้เสด็จไปมาหาสู่กันด้วยพระองค์เองหรอกครับ ในแต่ละวันเนี่ยสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิศจีเนี่ยจะทรงติดตามข่าวสารทอดพระเนตรโทรทัศน์และก็ทรงจดบันทึกรายวันครับทรงปฏิบัติธรรมและก็ทรงบาตรเป็นประจำครับ ในบางโอกาสก็จะเสด็จประพาสต่างจังหวัดกับพระญาติเสด็จงานในหมู่ญาตินะครับ ในสมัยรัชกาลที่เก้าเนี่ยสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิศจีพระวรราชชายาเนี่ยได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะครับจากพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและก็สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงครับมาตลอดพระชนชีพครับ กระทั่งวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพั ห้าร้อยสิบแปด สมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิศจี พระวรราชชายาเนี่ยก็ประชวรปวดพระนาภีนะครับมากๆ ก็คือปวดท้องนะครับ จึงได้เสด็จเข้ารับการถวายการรักษาพระอาการประชวรที่โรงพยาบาลศิริราชครับ ครั้งนั้นเนี่ยแพทย์ได้ถวายพระโอสถแก้ปวดพระนาภีนะครับ ทางหลอดพระโลหิตครับ อาการก็ทุเลาลงครับ ระหว่างเวลาที่ทรงรับการถวายการรักษาอยู่เนี่ย พระองค์ก็อยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชครับ พระอาการประชวรก็มีแต่ทรงแล้วก็ทรุดลงเรื่อยมาครับ มีพระอาการปวดพระนาภีมากขึ้นครับ คณะแพทย์ต้องถวายพระโอสถแก้ปวดทางหลอดพระโลหิตถี่ขึ้นนะครับ จนเมื่อมีพระอาการมากจึงต้องถวายพระโอสถทุกๆสามชั่วโมงเลยครับ ครั้นถึงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบแปด คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาพยาบาลก็เห็นพระอาการหนักมากจนแทบจะสิ้นหวังแล้วครับ เพราะทรงเสวยไม่ได้ครับ ต้องถวายน้ำเกลือทางหลอดพระโลหิตครับ จนเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบแปด เวลา เจ็ดโมงเช้า พระการประชวรก็น่าวิตก พยาบาลก็ได้ตามคณะแพทย์มาถวายการรักษาครับ ทำอย่างสุดความสามารถ พระองค์มีอาการพระหทัยวายครับ และก็สิ้นพระชนม์ในเวลา เจ็ดโมงห้าสิบห้า ที่โรงพยาบาลศิริราช กรุงเทพมหานครครับ สิริพระชนมายุได้ เจ็ดสิบสาม พรรษา ห้า เดือนกับ ยี่สิบ วันครับ พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าครับ พระราชทานพระโกศทองน้อยทรงพระศพครับ ภายใต้ฉัตรตาดทอง ห้า ชั้น และศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังนะครับ และก็ทรงรับพระศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์โดยตลอดครับ มีงานพระราชทานเพลิงพระศพณพระเมรุวัดเทพศิรินทราวาสนะครับ เมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบเก้า ครับ พระอัฐิเนี่ยเชิญไปประดิษฐานไว้ที่หอพระนาคในวัดพระศรีรัตนศาสดารามครับ ส่วนพระอังคารเนี่ยเชิญไปประดิษฐานไว้ที่ณศาลาสุจริตกุลครับ ที่วัดราชาธิวาสวิหารเขตดุสิตครับ พระอนุสาวรีย์ของสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิศจี พระวรราชชายาเนี่ยตั้งอยู่ที่บริเวณโรงเรียนอินทรศักดิ์ศึกษาลัยนะครับ ที่บ้านยางถนนมาลัยแมน ตำบลกำแพงแสน อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมครับ ชาวอำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมเนี่ยสร้างขึ้นนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ครับ ทำไว้เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติ และก็น้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณของพระองค์ครับ ที่พระองค์ได้ประทานที่ดินเพื่อสร้างเป็นโรงเรียนและก็สถานที่ราชการอื่นๆอีกนะครับ ในทุกๆปีในหน่วยงานราชการ และก็ชาวอำเภอกำแพงแสนจะจัดพิธีรำลึกในวันสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิศจี พระวรราชชายา ซึ่งตรงกับวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนครับ โดยจะมีการวางพวงมาลาและกล่าวสดุดีพระเกียรติคุณ ณ บริเวณลานหน้าพระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิศจี พระวรราชชายาครับ สมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิศจี เป็นพระราชินีจากสามัญชน คนแรก พระองค์แรกของรัตนโกสินทร์เลยนะครับ แม้จะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆก็ตามทีนะครับ ขอบคุณที่ติดตามคนติดเล่านะครับ ผมแนบช่องทางการติดต่อกับคนติดเล่าไว้ทางกล่องข้อความด้านใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ขอบพระคุณทุกความคิดเห็นและก็ข้อมูลที่กรุณาเพิ่มเติมให้ในแต่ละคลิปด้วยนะครับ ผมอ่านทั้งหมดแหละครับ และก็จะพยายามตอบให้ได้ทุกความคิดเห็นนะครับ ส่วนรูปภาพต่างๆก็เช่นเคยครับ ตามไปติดตามชมกันได้ใน Facebook Fanpage ของคนติดเล่านะครับ รวมถึงกิจกรรมต่างๆ ซึ่งคนติดเล่าก็นำเสนอกิจกรรมเหล่านั้นอยู่ใน Facebook Fanpage คนติดเล่านะครับ วันนี้คนติดเล่าลาไปก่อน ผมปิงปอง สวัสดีครับ